สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่เมมขนนกแดงนะคะ ของน้ำก็จะเป็นดอกเหลืองอ่อนๆขีดชมพูนะคะ นี่ค่ะนะคะ เยอะเลยนะคะ ชุดนี้ที่ทำตั้งไว้นะคะ ถ้าเป็นกระถางเล็กเนี่ยน้ำจะขายที่ 30 บาทนะคะ เห็นไหมเขาก็จะมี เขาเรียกว่าขนนะคะ เตรียมออกดอกแล้วนะคะ รุ่นพวกนี้นะคะ เป็นกระถางขนาด 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ทำนะคะ เป็นกระถางขนาด 4 นิ้วนะคะ นะคะก็ทำไว้หลายกอที่จริงอ่ะมันจะใหญ่แล้วก็สวยอลังการกว่านี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าซื้อไปหมดแล้วเนาะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ชุลมุนลูกค้าเข้ามาที่สวนก็อยากได้ฟอร์มใหญ่นะคะ ก็ ช่วยกันซื้อไปจนหมดนะคะ ฟอร์มใหญ่ขนาด 4 นิ้วเนี่ยน้ำจะขายอยู่ที่ 100 บาทนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากตรงไหนดี เริ่มไม่ถูกนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์ตัวนี้เพื่อนให้มาประมาณ5 ปีได้แล้วนะคะ ก็มีความอุ้ย เกี่ยว อยู่กับอันนี้นะคะ โอ้เกี่ยวได้ที่เลย อันนี้หนามตะขอนะคะ หนามตะขอดอกเหลืองเนาะ อันนี้ก็คือไซส์แม่พันธุ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่โซนนี้เนาะ นะคะ อันนั้นก็จะเป็นอิชินอฟนะคะ อันนั้นก็ตัวนี้ก็จะขายอยู่กระถางละ100เหมือนกันนะคะ อันนี้คือฟอร์มได้แล้วนะคะ มีฟอร์มที่สวยกว่านี้อีกนะคะ ที่พาออกขายเนาะ นะคะ ก็จะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะขึ้นลูกให้บ่อยๆนะคะ ต้นแม่ไม่เคยมีดอกให้นะคะ แต่ว่ารุ่นลูกมีดอกให้ พอหลังจากที่เราดึงออกมานะคะ ก็จะเอามาลงนี่ค่ะ กระถางนะคะ ขนาด 2 นิ้วนะคะ เป็นกระถางแคคตัสธรรมดานะคะ เราก็ปิดด้วยหินโรยหน้านิดนึงนะคะ ใช้ดินแคคตัสนะคะ ดินแคคตัสธรรมดาเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าลงไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อแบบนี้นะคะ แตกหน่อรอบๆออกมาแบบนี้นะคะ ก็มีความใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ คราวนี้นะคะ คราวนี้ เหมือนน้ำจะซูมไว้เนาะโอเค จากคลิปที่แล้วก็ซูมไว้ คราวนี้นะคะ มาถึงเนี่ยค่ะ ฟอร์มของแต่ละต้นนะคะ ก็จะไม่เท่ากันนะคะ บางต้นนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาแต่หัวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือจะใหญ่อ้วนขึ้นมานะคะ แล้วก็มีหน่อน้อยนะคะ นี่น้ำเอาตัวบังแดดนะคะ ช่วงนี้แดดเข้าโรงเรือนที่บ่าย3 โมงนะคะ บ่าย4 โมงเนาะ แดดเข้าโรงเรือนมาเต็มที่เลยนะคะ คือโซนที่น้ำตั้งอยู่เนี่ยคือแดดนะคะ คือเมมเม็ดพริกเนี่ยน้ำจะให้โดนแดดนะคะ เพื่อที่ว่าจะเซตฟอร์มกอเขานะคะ คือเขาจะได้แดดตั้งแต่บ่าย2 โมงนะคะ แล้วก็ วันทั้งวันเนี่ยสแลนพรางแสงแค่ 50% นะคะ แต่พอบ่าย2 โมงเนี่ยแดดจะสาดเข้ามาในโรงเรือนทั้งหมดเลยนะคะนู่นนะคะ แดดสาดนะคะ คราวนี้มาคุยกันต่อ ถึงไหนละ แต่ละต้นเนี่ยก็จะมีฟอร์มกอฟอร์มลูกไม่เท่ากันนะคะอันนี้แดดร่มแล้วนะคะ ถ้าอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะโดดเด่นขึ้นมานะ อันนี้คือน้ำเซตแล้วนะ เพราะว่ามาเตรียมพื้นที่นะคะ เตรียมพื้นที่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีฟอร์มลูกขึ้นมาเห็นไหมคะ ฟอร์มลูกไม่เต็มแบบเนี้ย น้ำจะขายอยู่ที่30 บาทนะคะ ถามว่าฟอร์มลูกไม่เต็มแต่สวยมีไหมมีนะคะเนี่ยค่ะ เกือบเต็มนะคะ ครึ่งนึงนะคะ หรือว่าเกือบเต็มเกือบทั้งหมดนะคะ คราวนี้เรามาเลือกแบบไหนที่เราจะ มาทำเป็นไม้กระถางนะคะ ก็จะเลือกนี่ค่ะ ฟอร์มลูกที่เต็มแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นทุกทิศทางเลยนะคะ จนกลายเป็นวงกลมนะคะ ตัวนี้น้ำก็ยังคัดไว้อยู่นะ คัดเอาไว้อยู่นะคะ เพื่อที่จะไว้ทำเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์ม4 นิ้ว ฟอร์ม6 นิ้วนะคะ นี่นะคะ เราจะเลือกฟอร์มแบบนี้ค่ะนะคะ คือลูกเขาขึ้นเต็มเลยเห็นไหมคะ ล้อมรอบเหมือนดวงดาวเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใช่นะ เนี่ยนะคะ แคคตัสเขาก็จะมีหนามเล็กๆ ที่มือให้พอได้เจ็บเนาะ เนี่ยค่ะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ที่เราคัดไว้เนาะ อันเนี้ย เนี่ยน้ำบังแดดให้ดู หลังจากที่เราขึ้นฟอร์มกระถาง4 นิ้วแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งขึ้นไปได้สักประมาณเดือนนึงนะคะ เดือนนึงเนาะ ก็จะได้ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ของกระถาง4 นิ้วเนาะ นะคะ ก็จะสวยนะคะ แต่ถ้าเราเลือกฟอร์มมาแล้ว เกิดการผิดพลาดนะคะ เขาก็จะเบี้ยวๆแบบนี้ อันนี้ไม่เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าเราก็จะปล่อยไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฟูจนกระทั่งเต็มทั้งหมดนะคะ ฟูจนกระทั่งเต็มกระถาง4 นิ้วนะคะ เพราะว่าชุดที่ขายไปเนี่ยคือฟูจนแบบว่าขึ้นมาจนเต็มไปหมดนะคะ เมมขนนกแดงเนี่ยเขาจะ ขอโทษค่ะ เมมเม็ดพริกแดงเนี่ยเขาจะเลี้ยงง่ายนะคะ ต่างกับสีที่เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเขาจะไม่ค่อยขึ้นฟอร์มกอให้น้ำสักเท่าไหร่เนาะ แต่กับร้านอื่นก็น่าจะขึ้นนะคะ ไปดูวิธีเปลี่ยนกระถางกันค่ะ อันนี้คือตัวที่น้ำคัดมาแล้วนะคะ คัดมาแล้วเนาะ เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปได้แล้วนะคะหนึ่งกระถางนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้เลยเห็นไหมคะ ดินนะคะก็จะเลือกเป็นดินแคคตัสธรรมดานะคะ ไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ แล้วก็เป็นกระถางขนาด 4 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ วิธีเปลี่ยนง่ายมากค่ะนะคะ เราเอาดินใส่ลงไปก่อนนะคะ ดินใส่ลงไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็ มองเห็นไหม ทำโพรงดินตรงกลางนะคะ ถ้าเราตบดินให้แน่นเนี่ย เราจะทำโพรงยากนะคะ ทำโพรงดินตรงกลางนะคะ กระถางขนาดเดียวกันนะคะ กดลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าฟอร์ม ไม้ของเราอยู่ประมาณไหน เราก็เนี่ยค่ะ กระแทกดินได้เลยนะคะ ให้ดินยุบตัวลงไปเนาะ แล้วเราก็กดตามนะคะ เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าฟอร์มไม้เราจะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่งได้เลยค่ะนะคะ แต่งได้เลย แต่งกระถางให้สวยได้เลย เอากระถางขึ้นนะคะ นี่คือตัวไม้ที่เราเลือกนะคะ กับไม้กลมหนึ่งอัน ดูรูกระถางนะคะ ดูรูกระถาง เราจะงัดแล้วก็ดันขึ้นนะคะ ถ้ารากเขาแน่นแบบนี้มันจะดันขึ้นยากนิดนึงนะคะ อาศัยความระมัดระวังนะคะ ดันตามรูลงไปนะคะ ระวังเบามือนะคะ แล้วก็ระวังมือเราจะโดนหนามทิ่มด้วยนะคะ ทำมือเนี่ยให้เป็นอุ้งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อุ้งแบบนี้นะคะ อุ้งมือแบบนี้นะคะ เนี่ยรองรับเขาไว้นะคะ ดึงเบาๆนะคะ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ แล้วหนามก็จะไม่ทิ่มมือเราด้วยนะคะ นี่สังเกตรากเห็นไหมคะ จากหน่อของเขาก็รากจะขึ้นเต็มเลย จัดมุมวางนะคะ วางให้ตรงกับมุมที่เราทำไว้นะคะ วางปุ๊บลงไป นะคะ แล้วก็กดเล็กน้อย หาอะไรรองมือก็ได้นะคะ กดลงไปสักหน่อยนึงนะคะ ระวังนะคะ หนามจะยุบนะคะ แล้วก็ระวังหัวฟูๆตัวนี้จะแตกนะคะ ตบที่ก้นกระถางนะคะ ตบแบบนี้นะคะ ให้เขายุบลงไป ช้อนไอศกรีมของเรานะคะ กินเหลือๆแล้ว เอามาแต่งนะคะ แต่งตรงไหนแต่งดินด้านข้างค่ะนะคะ แต่งดินด้านข้างนะคะ เอียงไว้ แต่งนะคะ ใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ดินลงไปจนชิดนะคะ เพื่อให้รากเขาแตกมาแล้วก็เจอดินนะคะ ตบอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้ก็รดน้ำนะคะ วิธีรดน้ำของไม้กระถางใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะใช้วิธีรดประมาณ2 อาทิตย์ครั้งแค่โฉบๆนะคะ ถ้าเขาไม่สวยเราก็เนี่ยค่ะ แต่งทรงหนุนเขาขึ้นมานะคะ เขาก็จะสวยเสมอกันหมดนะคะ ก็จะเป็นรูปดาว ตอนนี้เวลาเขาแตกหน่อเขาก็จะใหญ่ขึ้น เนื่องจากหน่อเขามีรากแล้ว หน่อเขาก็จะได้กินดินนะคะ รากเขาก็จะลงไปอยู่ในดินเนาะ เขาก็จะเป็นฟอร์มที่ใหญ่แล้วก็อลังการขึ้น หัวแม่ก็จะใหญ่ขึ้น ฟอร์มลูกก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็แตกหน่อขึ้นมาอีก ก็จะเป็นฟอร์มไม้ฟอร์มใหญ่ที่สวยนะคะ ถ้าขายในกรุงเทพก็คงราคาหลัก 200-300 นะคะ แต่อันนี้คือน้ำขายบ้านๆนะคะ บางทีก็ลงขายในเน็ตมั่งเน้นว่าเราผลิตเองเนาะ ก็จะขายอยู่ที่ฟอร์มใหญ่ๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 100 บาทเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ